ของกำลังกดออกบ่
ยังครับ
กดปุ่มแดงบ่
จริง
ครับ
เห็นจ่าไหมเนี่ย
สี่สามสอง สามไปเลยลุย
ลุยครับ
กล้องไหนกล้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้รับแขก รับแขกอาจารย์ซ่านะครับมาจากหนองคาย
สวัสดีครับผม
ไม่ตื้อเป็นคนพูดบ่อยเพราะว่ามัน
ครับ พี่น้องเพิ่นมาจากหนองคายครับ นี่แหละครับ อาหารผ่านพื้น
พื้นบ้าน
เออ อันนี้บางนัดหนองคาย กินกินแกนไหนกันนะเนาะ
เดี๋ยวจะกินเนื้อแล้วแกนะ
กินเอา
โอ้ แซ่บอะไรนี่ครับ
กินเหมือนคนแก่บ้านนอกเลยกินข้าวกับมนัดเนี่ย
อาจารย์เรากินยางกับแซ่บไม่ว่าผมเบิ่งในคลิปปุ่นน้ำลายไหลน้ำ
ว้าว
ตกใจ
เนี่ยเราบาด
เอา
เอากินได้บาด
มากินเอาเอาเลยครับเออมาพี่น้องมาพี่น้องกินข้าวกันครับ
กินข้าวน้ำกันครับผม
ต้อนรับสมาชิกใหม่ครับผม
ว้าว เด็ด
เอ็ด
นั่นลาบบ่นั่น
แบบ
หลังบ่ลาบ
ไหนชิมเนาะ
เอาเด็กแก้วครับ
ท
ต้มก็มีได้ต้ม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าว
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
กินหลายคนสิแซ่บอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> พอดีเอาทีหลามาปอบไอ้เขามา สมก็ทางหนึ่งเลยแวะเขามาพอดีครับ
ำเลยแหละ
เดี๋ยวเป็นอะไรครับ
ไหนผมลองทำทาชิมดูครับมันเป็นยังไงครับจ่า
ไม่ต้องทำท่าดอกกินรส
ไง
กันนี้ซิ
อะไร
กันไปซิมยัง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 บ่เลียก่อน
นะ
ลองเลียก่อน
เดี๋ยวมาทำปฏิแล้วครับ
แมนครับแก้วบ่ล่ะ
ว้า
แก้ว
ตาลิ้นเลยเหรอ
ยินมาพูดไม่ได้ เฮ้ยทำไมหลังไม่พูดไม่คุยวะ ร้อนใน ขับรถกัดปาก
เป็นสังเกตบอกว่าใครคุย
มันเป็นอะไรมันพูดไม่จา นั่งบึ้งนั่งอึ้งอยู่ไงได้ขับรถกัดปาก
ชิมเยอะเหรอ
มาเป็นของมากแซ่บแซ่บ ตำหมกแตง โอ้ตายตำแตง
คืนนี้เมื่อวานนี่เด้ทำคลิปกระจ่า ผมนำกรอกรับหลุดเนาะ ตายก็นั่งกินไปกินไปกินไปเอ้าอ่ะผมก็นั่งมองหน้าแกกินอย่างอร่อยกัดกวบกวบกวบเดียว
ตัวเองกินไม่ได้
อีกก็มองเลยมองอีกมองเลยมองอีก
ผมดูเมื่อวานครับผมดูผมดูเมื่อวานผมว่า
นี่แหละที่เอาพิมพ์เข้ามาแซว
ผมว่าจ่าบอยจะกัดคอหลังหรือเปล่า ผมก็นั่งลุ้นอยู่
ก็เลยพิมพ์เข้ามาแซวอาจารย์บอยกินกับ
มันเป็นคอนเทนต์นะครับอย่าไปดราม่า
มันจะแซ่บแนวนะว่า
จะเป็นเรื่องจริงครับผมชอบกินจริงกินจริงด้วย
ต้องเข้ามาสัมผัสครับ สำหรับจะบอยต้องมาสัมผัสเองนะฮะ
เกิดเป็นคนต้อง ต้องบ่ให้ไปตัวใดพี่น้อง
อืม
และคนที่เงียบต่อไปคือปุ้ย มัดกัดปาก
อ๋อ
หวานนี่พี่น้อง
ธรรมดา
หวานใช่ไหม
มื่อนี้มื่อนี้เขาว่ามันกินแกนมันเลยอาจารย์
เปลือก เปลือกเปลือกข้างในเปลือกลูกไม่ลูก
เปลือกใช่ไหมครับ
ไม่เปลือกลูกมันเลย
โอเค
ว่ามัน
ดู
ว่าแกนมันจะแข็งกว่าผู้แรกนะ
อืมต้องไม่ว่า เขาแกไม่เชื่อมจ้ะ
เออ
แกนี่เขาจะไปเชื่อม
อาจจะใช่
กวนครับ
กวนด้วยเชื่อมด้วย
กวนเหมือนกันครับผม
นี่ลูกดูลูกมันครับ
อืม
นี่คือลูกที่มันเขียวๆใครจะใครจะเชื่อว่ามันสุก เขียวๆอย่างเงี้ย
อืมบอกมาเป็นสิพี่น้อง
บอกมาเป็นอย่างนี้ครับ อู้
หวาน
แต่
หวานแบบฉ่ำเลย
แต่ปอกมันหนักมือมันไม่เหมือนปูแลปูแลมันเบามือ
อืม
ลูกเล็กนิดเดียว
แต่มันกินกินหอมจะไม่สู้ผู้แลนะผู้แลจะหอมกว่า
นี่แต่ราคาเท่ากันนะโลสิบขีดเท่ากัน
โลสิบขีดเท่ากันครับ
เออ
มันอยู่ที่ว่าเขาแถมถุงหิ้วด้วยไหม
อืม
ใช่
แค่นั้น
อืมอืมอืม
น้องทางนี่เขาแถมต้นมาปลูกด้วย
อืม
อืม อืม
อืม
เดี๋ยวผมจะ
แบบได้แบบ
โยนให้ปลาสวายเรากิน
อืม
อืม
เดี๋ยวปากเปื่อย
นะ
เดี๋ยวปากมันเปื่อย มุกอะไร
หวานเนี่ยครับพี่น้อง
จะว่าผมไม่ได้พูดแล้วกัน
อืม
แซ่บแซ่บ
เอาแล้วดิ
อืม
เอาแล้ว
แล้วเราบอกไง
อืม
อาจารย์ซ่าสดสดนั่นเหรอสดนะ
ครับผม
อืม
ครับ
อืม สดสดสด
เอาแล้วแค่นี้
ได้แค่นี้แหละ
เป็นอลังเราหัวเราะลอยมาเป็นชุด มาเป็นงัดเลยเป็นแม็ก
ได้การขนาดครับพี่น้องครับ
อืม
มากินข้าวนอกบ้าน
ในบ้านไม่ได้
ผมก็มากินไก่
ในบ้านห้องนอน
ครับผม
อืม
ครับ
อยู่ข้างนอก
เวลานอนมันแสบดาก
ได้สมาชิกใหม่มาทำคลิปร่วมกันครับ
อืม
แต่แกแกตั้งแกมาเลยแกมาเห็นจ่าบอยแกบอกนะที่มาแบบบ้า
มาคนบ้า
ๆเออมันบ้า
บ้าครับ
เออ
หอบคนบ้ามาฝากว่างั้น
ความบ้าฝากนะครับผมแบบนั่งรถก็จ่าบอยสองคนนี่แหละ
ย้อนบ้าครับถึงจะมาฮอนพี่
อืม จากนั่งเหรอใช่พุ่มบ่
น้องค่าย
น้องค่ายบ่
หนองคาย ไอ้ภูมิแบบติดโคราชบ้านผมเนี่ย
ผมว่าผมจะไปทั่วภาคอีสานแล้วตอนนี้
น้องค่ายเนี่ยมัน
อืม
<laughs> ครับ
อืมเออชื่อผิดตลอด
น้องค่ายนี่มันโดนหุ่นนอทั้งติดฟังเล่ากันเลยเนาะบ่
เมี่ยงครับผม
ผมนี่ว่า ในบ้านนี่
สะพานไทยลาว แห่งแรกของประเทศไทยครับ
อืม
ครับ
ในบ้านนี่สติสัมปชัญญะปุ้ยนาทิโอเคกว่าหมู่
อยู่ในค่ายนี่มันบ่
อืม
โอ้อาจารย์ นั่น
อะไรนั่น
ครับนี่
คนดีๆก็ตัดผมอะไรเงี้ย
เออ
แล้วคงยีไปตามตามอย่างนี่ทีนี้
ผมตัดได้ผมตัดไปแล้ว
มีแฟนชายนะเขาขอไปทำแฟนชาย
อ๋อ
แล้วรู้ว่าขันเจ้าของเงินไม่เท่าเจ้าได้ปะ
ไปปรึกษาคนตั้งบ้านทุกวันมันอยู่ตัด
อืม
เนี่ยมันแรงกัดปากกินเลยมันต้องมันต้องโรยเกลือหน่อย
ตันเลยใช่ไหมครับ
แรงครับ
โอ้ยเป็นยังอีก
เรารถกัดปาก
โอ้ย
อืมครับยกแบบทุนนี้อร่อยครับอยู่นี่ครับเขา
เผ็ด
ยกเว้นไก่
อืมไก่กระแตเรา
ไม่มีใครหยิบเลยอ๋อกินแล้วเหรอแค่แค่เป็นคนเดียว
อืม
แสดงว่าไม่เป็นโควิดที่เหลือ
ครับครับ
ที่เหลือ
เบิ้งบ้าเสีย
ที่เหลือเป็นหมด
อันนี้เขาก็ให้สดด้วยกันหมดเนี่ย
ไก่มันโอ้แซ่บไก่ไก่ไก่
อีกคนนึงเหลือสามคนนึง
ย่างมันจะเข้าปลาอยู่
อืม
โอ้มันหวานหวานแบบหวานฉ่ำลองแช่เย็นทำทาแช่เย็นดูนะครับ
มาสอนทำท่าร่องมึงเลย
หลังจะทำท่าทุกอย่างเลยนะลองทำจริงสักครั้งสักเรื่องนะ
ผมก็ถามร้านนะครับ อย่าหลอกผมนะสุกแน่นะเขารับประกันว่าไงสุก
ข้าวยังเหลืออยู่แล้ว
เขาว่าจะเอาใบรับประกันไหมผมว่าไม่เป็นไรครับ
ผมก็เลยมาเลยเดี๋ยวเรากัน
ครับ
ใบรับรอง
รับประกัน
รับประกันทุก
เนี่ยไว้รับประกันคือ
ครับ
ทั้งบ้านเขาจะปลูกหลายบอก
เมี่ยงครับ
อืม
มันนับเดือนนับเวลาครับ
มันจะสุกเขียวครับอย่า
ไม่น่าพี่มันสุกแล้ว
ครับ
วันนี้มันสุกนะ
ในวันเสาร์ครับ
ถ้าผิวมันเหลืองแบบคูแลปุ๊บมันจะแบบ
ไม่ได้
ครับผม
นิ่มนิ่มเลย
มันจะเย็นเลยครับอย่า
กูเรียนกินไม่เหลืองนะวันนี้ผมเอาไว้นานเฉยๆแล้วมันเขียวอย่างนี้แหละ
ครับ
แต่มันก็จะไม่ฉ่ำขนาดนี้ มันจะฉ่ำแค่แบบหาม
แต่ไปดีแต่ไปดี
จะดีเอ็มเลย
ครับผม
อยู่มาบ้านเจบี้รถเขาหัวน้ำบ่แม่นเด้
มาทานครับเดี๋ยว
วันนี้กินดีอยู่พรุ่งนี้อด
เออตามยถากรรม
พรุ่งนี้ก็
มามื้อแรกก็
กินเลยกินมัน
อยากกินก็ต้องออกสื่อนะ
เออ
ที่เหลือไม่ได้ออกสื่อคือไม่ได้กิน
อืม
ปล่อยให้อด
เอ้าเก็บนี่จากพี่จากน้องไปก่อนเด้อผู้กินก็กินไปผู้ออกแล้วออกไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินมาติ
ครับสวัสดีครับของเอาที่ลาครับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
เพิ่งเริ่มกิน เดี๋ยวฟังก่อนเริ่ม
มีแห้งนะครับก็ตายครับ
น้ำแตก
ยังไม่กรอบยังไม่กรอบ
อลังหยุดไหม
ต้องกินแกน
หยุดก่อนไหม
ครับสต็อป
อยู่เลยตัดต่อได้ ฮะ
ถ้ากว้างๆไม่ต้องใช้ไม้หรอก มันได้ยินแค่สองคน